สงสัยได้เรียนมาใช่ไหมที่มันชนแล้วเด้ง ถ้าไม่ต้องตีเองเราสังเกตจาก indicator ยังไง สังเกตได้จาก volume ค่ะ แล้วก็สังเกตจาก Sto คือถ้าเกิด Sto อยู่ข้างบน Sto อยู่ข้างล่าง ใกล้กับแนวรับแนวต้านจะมีนัยสำคัญค่ะ คุณสังเกตอย่างหนึ่งนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ Sto กับ volume เนี่ยมันไล่กัน อย่างเนี้ยมันตัดขึ้นอยู่ห่าง volume เยอะมันไปไม่ไกลเห็นไหม เมื่อไหร่ก็ตามที่มันตัดขึ้นแล้ว Sto มันเกาะ volume เกาะก็คือต้องข้างล่างไล่ขึ้นไปด้วย อย่างเนี้ย Sto ไล่ลง volume ไล่ลงเนาะ ถ้าจะให้สวยเนี่ยต้องให้มันเกาะกันลงมา เกาะกันลงมาอย่างเงี้ย เนี่ยเกาะกันลงมาอย่างเงี้ย อันเนี้ยจะไปไกล อย่างเนี้ยถือว่าเกาะไหมไล่ลงมาเกาะนะ แต่มันมาตัดตอนท้ายช่วงท้าย อย่างเงี้ยลงมาสุดจนข้างล่างแล้ว volume ไม่ไล่ตาม เด้งไม่ไกล ขึ้นไปก็ขึ้นไม่สุด ลงไปก็ลงไม่สุด เพราะมันไม่เกาะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันวิ่งเกาะกันมาด้วย วิ่งขึ้นไปด้วย volume Sto สัมพันธ์กันมันจะไปไกล